มาร์คัส แรชฟอร์ด ตัดสินใจปฏิเสธข้อเสนอสุดล่อใจจากทีมดังในซาอุดีโปรลีกแม้ค่าตอบแทนจะสูงถึง 35 ล้านปอนด์ต่อปีหรือมากกว่าเงินที่ได้รับจากแมนยูถึง 3 เท่าก็ตาม จากการเปิดเผยของเดลี่เมลสื่อดังอังกฤษ หลังจากที่รูเบน อโมริมกุนซือคนใหม่ตัดสินใจดรอปแรชฟอร์ดจากทีมในเกมชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้เมื่อปลายเดือนธันวาคมที่ผ่านมาทำให้มีข่าวลือว่าปีศาจแดงอาจพิจารณาขายเขาในตลาดเดือนมกราคม อย่างไรก็ตามแรชชี่ซึ่งเติบโตจากอะคาเดมี่ของแมนยูยืนยันว่าเขายังอยากอยู่ในลีกที่ท้าทายเพื่อเพิ่มโอกาสกลับมาติดทีมชาติอังกฤษอีกครั้ง โดยเขาตั้งเป้าพิสูจน์ตัวเองให้โทมัส ทูเคิลนายใหญ่คนใหม่ของทีมชาติอังกฤษเห็นความสามารถ เดลี่เมลยังเผยว่าข้อเสนอจากซาอุมาพร้อมกับเงินค่าเหนื่อยมากกว่า 3 เท่าจากที่เขาได้รับในปัจจุบัน ซึ่งตอนนี้อยู่ที่ 315,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์แต่แรชฟอร์ดเลือกที่จะปฏิเสธเพราะเป้าหมายสำคัญของเขาคือการกลับมาติดทีมชาติหลังพลาดโอกาสลุยศึกยูโร 2024 แม้แรชฟอร์ดจะไม่ได้ลงเล่นให้ทีมชาติอังกฤษตั้งแต่เกมอุ่นเครื่องกับบราซิลในเดือนมีนาคมปีที่แล้ว แต่เขายังคงมีความมุ่งมั่นและตั้งใจที่จะสร้างผลงานในสนามเพื่อกลับมาสวมเสื้อสิงโตคำรามอีกครั้ง สำหรับแฟนๆแมนยูและทีมชาติอังกฤษการตัดสินใจครั้งนี้สะท้อนถึงความมุ่งมั่นของแรชฟอร์ดที่ไม่ได้หวังเพียงเงินทองแต่เลือกเส้นทางที่สามารถพัฒนาตัวเองและกลับไปมีส่วนร่วมในระดับทีมชาติ แฟนๆแมนยูมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ